ร่วมสัมผัส ยนตรกรรมแห่งอนาคต
สวัสดีค่ะ Your Car Channel by ปุ้มปุ้ยค่ะ
ภายใต้แนวคิด
แล้วตอนนี้นะคะปุ้มปุ้ย อยู่ที่บูธนิสสันค่ะ
Innovation for Excitement
และตอนนี้นะคะพิตตี้นะคะกำลัง
เพราะเราเชื่อว่าความสนุกเร้าใจเกิดจากเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ขับขี่
ประชาสัมพันธ์นะคะในงานนะคะว่า มีโปรโมชั่นและข้อมูลอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันก่อนนะคะ
เราจึงผลักดันตัวเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ รวมถึงให้ความสำคัญในการบริการที่ตรงใจ เพื่อมอบประสบการณ์ใหม่ที่เหนือความคาดหมาย จนทุกคนต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า Yes Nissan
เริ่มต้นที่ นิสสัน จี ที อาร์ ซุปเปอร์สปอร์ตคาร์ระดับตำนาน เป็นราชินีแห่งความเร็วของนิสสัน และเป็นรถนิสสันที่คนแชร์กันทั่วโลกมากกว่า พร้อมสัมผัสรถซุปเปอร์คาร์ในตำนานด้วยตัวคุณเอง ตอบโจทย์ทุกบทบาท ทุกจุดหมาย ด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ ผสานเทคโนโลยีเหนือระดับ ให้คุณสะดวกสบายทุกการเดินทาง ขอแนะนำ New Nissan Almera ดีไซน์ภายนอกสปอร์ตโฉบเฉี่ยว โดดเด่นสะกดทุกสายตา Nissan Almera ทุกรุ่น ขับสนุกและประหยัดน้ำมัน ด้วยเทคโนโลยีขุมพลังเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ เร่งแรงแซงไม่ต้องลุ้น จะขับขึ้นเขาหรือขับทางไกลก็สบาย พร้อมให้คุณประหยัดได้ถึง ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร มาพร้อมสีใหม่ Grey Sky Pearl ดีไซน์ภายนอกโมเดิร์น เท่ล้ำ สะท้อนภาพลักษณ์ใหม่ ห้องโดยสารสปอร์ตทุกมุมมอง ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ทั้งคอนโซลสีน้ำเงินเข้ม และที่นั่งดีไซน์สปอร์ต รับกับแบรนด์โลโก้ใหม่บนพวงมาลัย ภายในห้องโดยสารกว้างขวาง และมีที่เก็บสัมภาระที่กว้าง สะดวกสบายเต็มพื้นที่ใช้สอย อัปเกรดความสะดวกสบายในห้องโดยสาร ด้วยเบาะนั่งพรีเมียม Colle Modulare ระบายความร้อนเร็ว ใหม่ เทคโนโลยี Nissan Connect Service แอปพลิเคชันที่เชื่อมต่อคุณกับรถเป็นหนึ่งเดียว ให้ทุกอย่างเป็นเรื่องง่าย อุ่นใจ ปลอดภัย สามารถดูสถานะรถ สั่งการ ทำงานได้สะดวกตลอดเวลา รวมถึงขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินได้ทันที มาพร้อมอุปกรณ์ชาร์จไฟแบบไร้สาย เทคโนโลยีควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และหน้าจอแอร์แบบดิจิตอล มั่นใจ ปลอดภัยทุกสถานการณ์ ด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา Safety Shield และความบันเทิงเต็มรูปแบบ กับระบบ Nissan Connect ที่รองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto เราให้คุณเป็นเจ้าของ New Nissan Almera แล้ววันนี้ กับข้อเสนอสุดพิเศษ ต่อที่ หนึ่ง อัตราดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือน ฟรี ประกันภัยชั้นหนึ่ง Nissan Premium Protection หนึ่ง ปี หรือดาวน์เริ่มต้น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบหก เดือน พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่ง Nissan Premium Protection หนึ่ง ปี ต่อที่ สอง ฟรี โปรแกรมขยายการรับประกันคุณภาพรถยนต์ Nissan Premium Warranty ฟรี ค่าแรงเช็คระยะ ห้า ปี หรือ เจ็ดหมื่น กิโลเมตร ต่อที่ สาม ฟรี ชุดอุปกรณ์ตกแต่ง Stylish Package เฉพาะรุ่น จี แอล ข้อเสนอพิเศษสำหรับลูกค้าเก่านิสสัน ฟรี แพ็กเกจเช็คระยะ Safe Safe Go Package ครอบคลุมการเช็คระยะ หก ครั้ง สาม ปี หรือ สี่หมื่นสองพัน กิโลเมตร New Nissan Almera แรงจริง ล้ำจริง สบายจริง จัดให้ New Nissan Kicks e-Power คันเดียวที่ใช่ ทั้งแรง ทั้งประหยัด เจ้าของรางวัลรถยนต์ยอดเยี่ยม Car of the Year ปี สองพันยี่สิบสาม ให้คุณขับสนุกด้วยเทคโนโลยี e-Power เทคโนโลยีหนึ่งเดียวจากนิสสัน ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนน้ำมันเป็นพลังงานไฟฟ้า ทั้งแรง ทั้งประหยัดน้ำมัน ให้อัตราประหยัดน้ำมันเมื่อขับขี่ในเมืองสูงสุด ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร มาพร้อมฟังก์ชันความปลอดภัย มั่นใจทุกการขับขี่ด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา Safety Shield และฟังก์ชันความสะดวกสบาย อาทิ เทคโนโลยีเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ เทคโนโลยีกล้องอัจฉริยะมองภาพรอบทิศทาง เทคโนโลยีเตือนจุดอับสายตา และเทคโนโลยีเตือนเมื่อรถออกนอกช่องทางขับขี่ เป็นต้น ขับขี่เร้าใจมากยิ่งขึ้น ด้วย e-Pedal Step เทคโนโลยีคันเร่งอัจฉริยะ ที่เร่งและชะลอได้ในคันเร่งเดียว เทคโนโลยีกระจกมองหลังอัตโนมัติอัจฉริยะ ที่แม้ในห้องโดยสารจะมีสิ่งของหรือคนบังสายตา ก็เห็นชัดทุกมุมมอง สัมผัสอีกระดับในการขับขี่ ด้วยเทคโนโลยีควบคุมความเร็วอัจฉริยะ ใหม่ Wireless Charger อุปกรณ์ชาร์จไฟแบบไร้สาย ให้คุณสะดวกสบายยิ่งกว่าเคย เป็นเจ้าของ New Nissan Kicks e-Power วันนี้ รับข้อเสนอพิเศษ อัตราดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือน หรือดาวน์เริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบหก เดือน ปี ประกันภัยชั้นหนึ่ง Nissan Premium Protection หนึ่ง ปี ฟรี แพ็กเกจขับสบายหายห่วง ห้า ปี ฟรี รับประกันระบบ e-Power เจ็ด ปี หรือ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตร ฟรี รับประกันแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน สิบ ปี โดยไม่จำกัดระยะทาง ฟรี โปรแกรมขยายการรับประกันคุณภาพรถยนต์นิสสัน Premium Warranty เจ็ด ปี ฟรี Roadside Service Assistance บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด ปี หรือ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตร ฟรี Safe Safe Platinum Package ห้า ปี หรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร ฟรี ค่าแรงเช็คระยะ ห้า ปี หรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร ฟรี ชุดอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษ Stylish Package เฉพาะรุ่น V วี แอล และ Autech ข้อเสนอพิเศษสำหรับลูกค้าเก่านิสสัน ส่วนลดเพิ่มเติม หนึ่งหมื่น บาท อย่าเพิ่งเลือก ถ้ายังไม่ได้ลอง New Nissan Kicks e-Power ทั้งแรง ทั้งประหยัด
นิสสันนาวาร่าทุกรุ่นทนถึงใจ เจ้าของรางวัลรถยนต์ยอดเยี่ยม Car of the Year ปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยตัวถังเฉพาะของนิสสัน พร้อมช่วงล่างแชสซีเหล็กกล้าชิ้นเดียวตลอดคัน ที่ทนทานเกาะถนนดีเยี่ยม พร้อมลุยทุกเส้นทาง ทั้งแรง ทั้งประหยัด ด้วยเครื่องยนต์ทวินเทอร์โบแรงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า สมรรถนะดี ตอบสนองการขับขี่ได้อย่างดีเยี่ยม นาวาร่า Pro โฟร์ เอ็กซ์ และ Pro ทู เอ็กซ์ พร้อมให้คุณท้าทายไปกับทุกสภาพถนน จัดเต็ม ความสะดวกสบายครบครัน เบาะนั่งสบายพรีเมียม โคล่าโมดูเล่ ระบายความร้อนเร็ว และมั่นใจ ด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา Safety Shield ที่ดูแลคุณไปตลอดการเดินทาง เช่น เทคโนโลยีเบรกฉุกเฉินอัจฉริยะ เทคโนโลยีกล้องอัจฉริยะมองภาพรอบทิศทาง ที่มีฟังก์ชัน Off Road Meter Navara Caliber Black Edition กระบะยกสูงดีไซน์เข้ม หล่อ ดุดันเหนือระดับ ด้วยชุดแต่งโทนสีดำสุดเท่รอบคัน ซุ้มล้อแกร่ง บึกบึน รับกับล้ออัลลอยสีดำมาดเข้ม ขนาด สิบแปด นิ้วลายใหม่ เสริมภาพลักษณ์ความแกร่งไปอีกขั้น Navara King Cab สายขนสายลุยตัวจริง ด้วยช่วงล่างที่ทนทาน พร้อมแชสซีเหล็กกล้าชิ้นเดียวตลอดคัน รองรับการบรรทุกหนักทุกเส้นทางที่ยากลำบาก ขนส่งต่อรอบได้มากกว่า ก็กำไรมากกว่า เป็นคู่ใจทางธุรกิจของคุณให้ประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น นิสสันนาวาร่าเลือกรับข้อเสนอพิเศษภายในงานกับนิสสันนาวาร่า Pro โฟร์ เอ็กซ์ ต่อที่ หนึ่ง อัตราดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือน หรือดาวน์เริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบหก เดือน ฟรี ประกันภัยชั้นหนึ่ง นิสสัน Premium Protection หนึ่ง ปี ขับฟรีสูงสุด เก้าสิบ วัน ต่อที่ สอง ฟรี โปรแกรมขยายการรับประกันคุณภาพ รถยนต์นิสสัน Premium Warranty ฟรี ค่าแรงเช็คระยะ ห้า ปี หรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร นิสสันนาวาร่า Caliber Black Edition ต่อที่ หนึ่ง อัตราดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน เจ็ดสิบสอง เดือน หรือดาวน์เริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบหก เดือน ฟรี ประกันภัยชั้นหนึ่ง นิสสัน Premium Protection หนึ่ง ปี ขับฟรีสูงสุด เก้าสิบ วัน ต่อที่ สอง ฟรี โปรแกรมขยายการรับประกันคุณภาพ รถยนต์นิสสัน Premium Warranty ฟรี ค่าแรงเช็คระยะ ห้า ปี หรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร นิสสันนาวาร่า King Cab Caliber Black Edition ต่อที่ หนึ่ง อัตราดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน เจ็ดสิบสอง เดือน หรือดาวน์เริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบหก เดือน ฟรี ประกันภัยชั้นหนึ่ง นิสสัน Premium Protection หนึ่ง ปี ขับฟรีสูงสุด เก้าสิบ วัน ข้อเสนอพิเศษสำหรับลูกค้าเก่านิสสัน ฟรี แพ็กเกจเช็คระยะ Safe Safe Go Package สาม ปี หรือ หกหมื่น กิโลเมตร นิสสันนาวาร่า ทุกรุ่น ทน ถึงใจ นิสสันเทอร่า คันเดียวจบ ครบ เกินคุ้ม เจ้าของรางวัลรถยนต์ยอดเยี่ยม Car of the Year ปี สองพันยี่สิบสอง มากับความพิเศษใหม่ ชุดแต่ง Midnight Package ทู ที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ เพิ่มเติมด้วยอุปกรณ์ตกแต่งแท้ ภายนอกและภายในโทนดำสปอร์ตรอบคัน เพิ่มอารมณ์ความพรีเมียมใหม่ที่ตกแต่งอย่างพิเศษ ด้วยกระจังหน้าสีดำพรีเมียม สปอร์ต ที่สะกดทุกสายตา โลโก้ฝากระโปรงหน้าเทอร่าสีดำ ฝาครอบไฟตัดหมอก คิ้วตกแต่งซุ้มล้อสีดำ คิ้วขอบประตูท้ายสีดำ ฝาครอบกระจกมองข้าง ขวาและซ้ายสีดำ ชุดคิ้วซุ้มล้อ ชุดคิ้วบันไดสแตนเลสเทอร่าสีส้ม นอกจากนี้ยังมี Sport Package สำหรับรุ่นเทอร่าสปอร์ตอีกด้วย นิสสันเทอร่าคันนี้คือรถอเนกประสงค์ที่มอบความสุขในทุกการเดินทาง ที่สุดของสุนทรียภาพตลอดทุกเส้นทาง ด้วยห้องโดยสารที่กว้างขวาง เงียบ ให้ความเป็นส่วนตัว นั่งสบายทุกที่นั่ง เต็มอิ่มด้วยระบบ Entertainment คุณภาพสูง ด้วยระบบเครื่องเสียง Bose แปดตำแหน่งรอบคัน และจอแถวหลัง สิบเอ็ด นิ้ว ที่สามารถเชื่อมต่อ Netflix ดูได้ตลอดทาง ทั้งยังมอบความสะดวกสบายขั้นสุดด้วย Wireless Apple CarPlay มือถือจะอยู่ที่ไหนบนรถ ก็เชื่อมต่อกับ Nissan Connect ได้ง่ายๆ นั่งสบายตลอดการเดินทาง ด้วยระบบกันสะเทือนแบบ ไฟว์ Link ที่ทำให้การขับขี่ของคุณนุ่มนวล เกาะถนนเยี่ยม และทั้งแรงทั้งประหยัดด้วยเครื่องยนต์ขนาด สองจุดสาม ลิตร Twin Turbo หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า
บอกว่า
ขับมั่นใจตลอดทุกการเดินทาง
ย่อแล้วลุกขึ้นไม่ได้เคยเห็นนะ
กับเทคโนโลยีความปลอดภัยรอบคัน
ย่อแล้วไหลอ่ะอือหือ
สามร้อยหกสิบองศา Safety Shield
ไหลลงถ่ายคลิ ป
นิสสันเทอร่า
ไลฟ์สดเหรอ
ความสมบูรณ์แบบนี้มาพร้อมข้อเสนอพิเศษสุดมากมาย
เงียบจะตาย
นิสสันเทอร่ารุ่น วี แอล โฟร์ Wheel Drive Sport ต่อที่ หนึ่ง อัตราดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือน หรือดาวน์เริ่มต้น หนึ่งห เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบหก เดือน ฟรี ประกันภัยชั้นหนึ่ง Nissan Premium Protection หนึ่ง ปี ขับฟรีสูงสุด เก้าสิบ วัน ต่อที่ สอง ฟรี โปรแกรมขยายการรับประกันคุณภาพ รถยนต์ Nissan Premium Warranty ฟรี Roadside Service Assistance บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ต่อที่ สาม ฟรี ชุดอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษ และชุดอุปกรณ์ตกแต่ง Terra Sport Package ข้อเสนอพิเศษสำหรับลูกค้าเก่านิสสัน ฟรี แพ็กเกจเช็คระยะ Safe Safe Go Package สาม ปี หรือ หกหมื่น กิโลเมตร นิสสันเทอร่าคันเดียวจบ ครบเกินคุ้ม
พิเศษ แคมเปญใหม่แห่งปี นิสสันโปรใหญ่ Say Yes แจกใหญ่จัดให้กว่า หนึ่งร้อย รางวัลลุ้นรับส่วนลดสูงสุด หนึ่งแสน บาท รวมมูลค่ากว่า สองจุดเจ็ด ล้านบาท และโปรพิเศษอีกมากมาย จับตาดูให้ดี งานนี้แจกใหญ่ แจกเต็มแน่นอน ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เท่านั้น เพื่อให้ลูกค้านิสสันได้รับประสบการณ์การบริการที่ดีที่สุดกับ สี่ คำมั่นสัญญาที่ให้มากกว่าที่คิด วางใจ มั่นใจ สบายใจ อุ่นใจ นิสสัน Customer Promise เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้ามากยิ่งขึ้น เพราะเรามั่นใจในการปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการบริการอย่างต่อเนื่องกับ Nissan Customer Promise สี่ คำมั่นสัญญาที่ให้มากกว่าที่คิด
ทั้งหมดนี้คือยนตรกรรมล้ำสมัยจากนิสสันภายใต้แนวคิด Innovation for Excitement ที่พาทุกท่านก้าวข้ามทุกข้อจำกัดไปกับนวัตกรรมที่เหนือกว่า และสร้างสรรค์สิ่งใหม่ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความตื่นเต้น เร้าใจ และเทคโนโลยีความปลอดภัยเพื่อคุณ กว่า เจ็ดสิบ ปีที่นิสสันอยู่เคียงข้างคนไทย เราให้บริการทุกท่านด้วยใจ และพร้อมขับเคลื่อนสู่อนาคตข้างหน้าไปด้วยกัน เรียนเชิญสัมผัสประสบการณ์สุดเร้าใจที่บูธนิสสันได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ปุ้มปุ้ยก็ให้ชมโปรโมชั่นหลากหลายรุ่นกันแล้วนะคะ แล้วก็รับรองว่าถูกใจกันเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าทุกรุ่นเนี่ยโปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มจริงๆ ส่งท้ายปีกันเลยนะคะสำหรับนิสสันของเรานะคะ ตอนนี้ทุกรุ่นเลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนยาวนะคะ เลือกจัดแต่งจัดให้ถึงใจนะคะ เลือกแบบไหนนะคะ ก็ทักทายหาปุ้มปุ้ยได้เลยทุกรุ่นนะคะ เรามีโปรเจ๋งๆ เด็ดๆ ให้เลือกกันเลยนะคะ ท่านไหนที่ไม่สะดวกมาที่งาน Motor Expo ค่ะ สามารถที่จะจับจองซื้อออนไลน์ได้เลยค่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ทั่วประเทศนะคะ ก็สามารถที่จะซื้อรถออกรถได้ง่ายๆค่ะ จองออนไลน์กับปุ้มปุ้ยรับรองว่าปลอดภัยได้รถใช้แน่นอนค่ะ และไม่ต้องแบบกังวลนะคะ ต้องมางานต้องมาหาที่จอดรถนะคะ แล้วก็ท่านผู้ชมนะคะ ลูกค้าที่เข้ามางานก็เยอะมากๆเลยนะคะ ก็จองออนไลน์นะคะ สะดวกแน่นอนและสำหรับคันนี้นะคะ Nissan Kicks ของเรารถรุ่นยอดฮิตของ Nissan ค่ะ Nissan Kicks e-Power ตอนนี้นะคะ โปรโมชั่นก็ที่ได้ฟังกันแล้ว ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือออกรถใช้งบน้อยนิดเดียวนะคะ ก็เลือกสรรกันได้สำหรับ Nissan Kicks ค่ะ แล้วตอนนี้เนี่ยมีแพ็กเกจ Safe Safe นะคะ เข้าเช็คระยะกันแบบฟรีๆเลยนะคะ ทั้งค่าแรงค่าอะไหล่นะคะ ไม่ต้องเสียกันเลยนะคะ ฟรีหมดทุกรายการค่ะ ตอนนี้ของ Nissan Kicks เราก็มีจัดให้นะคะสำหรับ Nissan Kicks e-Power เลย แพ็กเกจ Safe Safe ไม่ได้มีมานานแล้วนะคะ เราจัดให้ตอนนี้นะคะ ก็คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆกับสำหรับแพ็กเกจ Safe Safe นะคะ และนะคะก็ปุ้มปุ้ยจะพาชมบรรยากาศภายในงานกันนะคะ ก็จะให้ชมทุกรุ่นกันเลย ตอนนี้ในบูธเรานะคะ ก็ตอนนี้กำลัง ลูกค้าคึกคักกันเลยนะคะ และสำหรับด้านบนเวทีนะคะ ก็จะเป็น Nissan Terra ค่ะ แล้วก็ Nissan Kicks นะคะ ก็ตอนนี้ทั้งพี่ใหญ่ของเรานะคะ บอกเลยว่าโปรโมชั่นเราจัดหนักจัดเต็มค่ะ พร้อม Black Edition รอบคันกันเลยค่ะ ชอบแบบนี้ก็ทักทายหาปุ้มปุ้ยได้เลยค่ะ เราก็จัดเต็มให้คุณลูกค้านะคะ Terra นะคะตอน มาเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวปุ้มปุ้ยจะพาชมคันด้านล่างกันสีขาวคันนี้นะคะ เขาก็แต่งเอาไว้ให้ชมกันสำหรับคันนี้ค่ะ นี่เลยนะคะ เท่ๆกันแบบนี้เลยสำหรับท่านที่เดินทางช่วงปีใหม่ช่วงไปเที่ยวนะคะ ก็เดี๋ยวชมนะคะ คันนี้เขาก็จะแต่งนะคะ เต็นท์ด้านบนเนี่ยให้รู้เลยว่าเทอร่าของเราแข็งแรงรับน้ำหนักได้นะคะ นี่นะคะ ชุดแต่งเขาสวยมากๆคันนี้นะคะ ก็จะแต่งนะคะรถสีขาวนะคะ แล้วก็แต่งสีดำตัดกันแบบนี้ค่ะ ชุดแต่งของเขานะคะ ถ้าชอบแบบนี้ก็บอกได้เลยนะคะ ปุ้มปุ้ยก็จัดให้นะคะ แล้วก็ตอนนี้ดอกเบี้ยพิเศษจริงๆค่ะสำหรับ Nissan Terra นะคะ สะดวกแบบไหนนะคะ ก็ทักทายหาปุ้มปุ้ยได้เลย โทรหาปุ้มปุ้ยเบอร์ตรงได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สอง สาม สี่ ค่ะสำหรับ Terra แต่งแบบนี้นะคะ ดุดันเกินห้ามใจค่ะ แบบนี้เลยนะคะ และคันต่อมาค่ะ ขวัญใจสายลุยของเรา Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็สีนี้เป็นสียอดฮิตนะคะ สีเทานมที่หลายๆท่านนะคะ ติดใจกันสำหรับสีนี้นะคะ คันนี้ก็จะมีแต่งโชว์นะคะ มีทั้งตัว ทูเล่นะคะ ตัวเขาเรียกว่าอะไรคะ ถาดหลังคานะคะ ก็จะมีแต่งให้นะคะ ก็จะมีออปชั่นแต่งให้ทั้งคันเลย เดี๋ยวพาชมด้านหน้าก่อนดีกว่านะคะ แล้วเราไล่ให้ดูกัน แล้วเราคันนี้นะคะ ก็จะมีตัวแต่งของเขานะคะ นี่นะคะ
ซึ่งทางอิเดมิสุ ได้ทำการสนับสนุนตลอดมา
Navara Pro โฟร์เอ็กซ์ นะคะก็ด้านหน้าเขาก็จะมีโลโก้สีแดง Navara แบบนี้นะคะ
และอีกหนึ่งโปรโมชั่นที่คุณพลาดกับการจัดแสดงมอเตอร์ไซค์ยนต์สามสิบห้า
นะคะ สัญลักษณ์นิสสันสีแดงนะคะ
ต้นแบบและอีกหนึ่งคันของนักขุดไทยชื่อดัง
แล้วก็เขาจะแต่ง
รุ่นโมโตทูคุณต้องสังเกตการ
โทนสีดำตัดนะคะก็จะมีครอบไฟนะคะจะเป็นตัว Kevlar แบบนี้นะคะ
เป็นอิเดมิสุฮอนด้าทีมเอเชีย หรือทางด้านที่
ส่วนตัวแม็กเนี่ยคันนี้เขาก็จะ
ที่สนใจสามารถเลือกชมได้นะคะผ่านที่จอและนอกจากนี้ค่ะถึงเวลาแล้วกับการ
มีแต่งโชว์นะคะ ก็คือจะเป็นแม็กที่แต่งของตัว นิสสันเอาไว้ใส่สัมภาระกันนะคะ
ไปที่หลายท่าน
แล้วก็พวกเบ้ามือจับทุกอย่างนะคะ
หมวกสวยๆจากทางอิเดมิสุ
ก็แต่งให้ครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายนะคะ
เสื้อฟรีร่วมเล่นเกมกติกาง่ายมากๆรับไปเลยค่ะกับหมวกนะคะที่ออกแบบ
เดี๋ยวพาชมรอบๆคันกันนะคะ โปรโมชั่นก็บอกแล้วที่ให้ชมกันเมื่อกี้แบบ
ด้าน
ให้ชมกันอย่างละเอียดกันเลยตอนที่
ค่ะกับคำว่า ไอที เอ็ม โอ มอเตอร์ไซค์ใหม่จากทางอิเดมิสุนั่นเองค่ะ
Presentation เมื่อสักครู่ค่ะ ย้ำนะคะ ออกรถ
ใครที่มาเดินงาน Motor Expo
ฟรีดาวน์ดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็เลือกกันได้นะคะ แล้วก็เลือกแต่งจัดเต็มกันได้ทุกรุ่นนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวให้ชมรอบๆคันกันสำหรับ Nissan Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ ของเขานะคะ ด้านท้ายนะคะเขาก็จะแต่งครอบไฟ Kevlar นะคะ แล้วก็กระบะท้ายนะคะเขาก็จะแต่งตัวแผงด้านหลังให้ด้วยนะคะ ฝาครอบกระบะท้ายด้านหลังนะคะนะคะ ก็แต่งเพิ่มเติมมา คือเขาเนี่ยออปชันเขาครบอยู่แล้วค่ะ แค่แต่งเพิ่มเติมนิดหน่อยค่ะ เขาก็ หล่อดุดันกันเลยนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะพาชมเทอร่าด้านด้านข้างกันนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เทอร่าของเราอ่าให้ชมรอบๆคันกันนะคะ สีนี้สวยโดนใจไหมคะ นี่สำหรับคันนี้นะคะ ให้ชมกัน ก็จะแต่งโทนดำตัดกันแบบนี้นะคะ แล้วคิ้วล้อนะคะ เทอร่าคันนี้สีนี้สวยมากๆนะคะ แล้วก็แต่งเป็นตัวแร็กหลังคาด้านบนให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาชมด้านในของเทอร่าคันนี้กันด้วยนะคะ
บอกเขาสามถูกสามบอกค่ะต้องสี่บอกกับสามบอกค่ะ
มาชมด้านในกันสักหน่อยหนึ่งนะคะสำหรับเทอร่านะคะสำหรับภายในของเขานี่สีนี้หลายๆท่านก็ถูกอกถูกใจกันนะคะ สี two-tone ด้านในค่ะ สีดำตัดสีแดงบักกันดี้นะคะ นี่ขวัญใจหลายๆท่านกันเลยนะคะทำให้เทอร่าของเราดูสปอร์ตดูหรูหราดูแพงขึ้นมามากกว่าเดิมอีกนะคะ เท่าตัวเลยนี่ค่ะสำหรับเทอร่านะคะ ท่านไหนที่ไม่สะดวกมางานค่ะ ตอนนี้ก็อย่างที่บอกค่ะ จองออนไลน์ปลอดภัยได้รถชัวร์โปรโมชั่นจัดเต็มนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยว่าโปรโมชั่นข้างนอกนะคะกับในงานที่ไหนดีกว่ากัน ตอนนี้โปรโมชั่นดีแน่นอนค่ะ ให้โปรโมชั่นเหมือนในงานกันเลยนะคะ แล้วก็คันต่อมานะคะจะเป็นอเมร่าค่ะ คือเป็นน้องเล็กของเราของอเมร่านะคะ ก็ตอนนี้ก็โปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มเหมือนกันนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็โปรโมชั่นเนี่ยออกรถกันแบบง่ายๆมากค่ะ คันนี้ก็จะเป็นสีขาวนะคะ ก็ไม่ต้องพูดอะไรกันมากสำหรับอเมร่านะคะ แล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาอยู่แล้วนะคะ สียอดฮิตมาค่ะ เดี๋ยวปุ้ยพาชมสียอดฮิตของเราก็เป็นอเมร่าคันนี้นะคะ แล้วก็คันนี้เขาจะมีแต่งโชว์กันให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพาชมแต่ด้านหน้าก่อน อ่า คันนี้ก็จะแต่งจัดเต็มนะคะ ก็คือชุดแต่งรอบคันกันเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นสี two-tone หลังคาดำกันนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เพิ่มความสปอร์ตมากๆ คันนี้ก็แต่งติดกันสาดติดฟิล์มแล้วสำหรับสายซิ่งนะคะ ก็บอกเลยว่าคันของ Almera เนี่ยทั้งประหยัดทั้งคุ้มค่าโปรโมชั่นเด็ดๆนะคะ อ่า เดี๋ยวพาชมภายในกัน ภายในของเขานะคะ โอเค ออปชั่นเข้ามากันครบๆอยู่แล้วสำหรับ Nissan Almera ค่ะ จัดหนักจัดเต็มนะคะ คันนี้ก็แต่งด้านบนก็จะมีครีบฉลามให้ด้วยนะคะ สีดำนะคะ ตัดกันเข้ากันมากๆค่ะ สปอยเลอร์ท้ายค่ะ สีดำค่ะ ชุดแต่งดำก็คือจะเป็นสี two-tone ตัดกันนะคะ ก็ตอนนี้ค่ะก็พาชมบรรยากาศภายในบูธคร่าวๆกันแล้ว ไหนอยากจะชมรุ่น จี ที เมื่อสักครู่ก็ให้ดูเบื้องต้นไปแล้ว เดี๋ยวพาชมรอบๆอีกทีไหม ก็เดี๋ยวไปชมตัว จี ที กันนะคะ เราก็จะมาโชว์ให้ชมกันของนิสสันกัน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นนวัตกรรมนะคะของระบบขับเคลื่อนนะคะ ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ นี่นะคะ เป็นนวัตกรรมของ Kick e-Power เรา ซึ่งเขาก็จะมาโชว์ให้นะคะว่าเขามีจุดเด่นยังไงดียังไงนะคะ เขาก็แบบมาชำแหละตัวเครื่องให้ดูตัวระบบให้ดูกันเลย และสำหรับคันนี้ค่ะ Nissan จี ที อาร์ นะคะ นี่เลย รถในฝันของท่านหลายๆท่านกันเลยนะคะ คันนี้ก็สีขาวค่ะ เท่มากๆคันนี้ นี่ค่ะ และนะคะวันนี้ปุ้มปุ้ยก็พาชมนะคะ ทั้งโปรโมชั่นพิเศษจัดเต็มของบูธนิสสันกันแล้ว และพาชมทุกรุ่นกันแล้วค่ะ ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe เป็นกำลังใจให้ปุ้มปุ้ยด้วยนะคะ และท่านไหนถ้าต้องการรถไว้ใช้งานไปเที่ยวไปใช้ก่อนปีใหม่ก็ทักทายหาปุ้ยได้ทุกช่องทางกันเลยค่ะ เบอร์ตรงปุ้มปุ้ยไว้เจอกันครั้งหน้านะคะ จะเป็นรุ่นไหนเป็นบูธอะไรโปรโมชั่นอะไรนะคะปุ้มปุ้ยจะคอยอัปเดตให้ทุกท่านเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ปุ้มปุ้ยมากๆเลยนะคะ